วันนี้เรามาเจอกับครูการีมะห์นะคะ ในรายวิชาศิลปะการงานอาชีพนะคะ เรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะนักเรียนเรื่องของวรรณะสีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะ ว่ามีวรรณะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละวรรณะมีกี่สีนะคะ
วรรณะของสี วรรณะของสี คือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนและเย็น ซึ่งในวงจรสีจะมีสีร้อน 7 สี และสีเย็น 7 สี มาดูสีในแต่ละวรรณะกัน วรรณะสีร้อนจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ร้อนแรง และสนุกสนาน วรรณะสีร้อนจะประกอบไปด้วย สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง วรรณะสีเย็น วรรณะสีเย็นจะให้ความรู้สึกสดชื่น เย็นสบาย วรรณะสีเย็นจะประกอบไปด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง และนี่ก็คือวรรณะสีจากทั้งหมด 12 สี แล้วพวกเราได้สังเกตหรือเปล่าว่าทำไมทั้งสองวรรณะจึงมีทั้งสีม่วงและสีเหลือง ก็เพราะว่าเมื่อสีม่วงและสีเหลือง เมื่ออยู่ในวรรณะร้อนก็จะให้ความรู้สึกร้อน และเมื่อสีม่วงและสีเหลืองอยู่ในวรรณะเย็นก็จะให้ความรู้สึกเย็นเช่นกัน
นักเรียนได้ดูวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละวรรณะสีมีสีอะไรบ้างนะคะทำไมเราต้องเรียนเรื่องวรรณะสีนะคะก็เพื่อเราจะได้สร้างผลงานนะคะ ให้สวยงามนะคะทีนี้อย่าลืมทำใบงานส่งด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ เรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์